สรุปดราม่า #saveพี่แจ็ค แฟนคลับขอปกป้องแจ็คสันหวัง หลังเจอดราม่าไทยทุกวัน #saveพี่แจ็ค เดือดโลกทวิตสรุปดราม่าประเด็นแฟนคลับไทยอินเตอร์ไม่พอใจ เหตุมีคนตามติดแจ็คสันหวัง เหมือนซาแซง รวมถึงคนดังใช้อภิสิทธิ์เข้าหาการมาไทยของแจ็คสันหวัง สร้างความดีใจให้กับแฟนคลับชาวไทยและอากาเซ่เป็นอย่างมาก เพราะหนุ่มแจ็คสันเลือกที่จะมาทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเขาที่ประเทศไทยเป็นที่แรก แต่การมาไทยครั้งนี้จะสร้างความประทับใจให้กับแจ็คสันหรือไม่ เพราะตั้งแต่คอนเสิร์ต Magic Man World Tour 2022 ได้จัดขึ้นมา ก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่เว้นแต่ละวันและเมื่อเรื่องดราม่าถูกนำเข้าโลกออนไลน์ ก็ย่อมเป็นที่รับรู้ไปทั่วโลก โดยเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน แฟนอินเตอร์ของแจ็คสันหวัง ในนามทีมหวังอินเตอร์เนชั่นแนล ถึงกับเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างจริงจัง หลังจากที่ความเป็นส่วนตัวของแจ็คสันดูท่าจะถูกล่วงล้ำเกินเหตุ และวันนี้จะมาสรุปประเด็นดราม่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่แจ็คสันมาไทย จนทำให้เกิด #saveพี่แจ็ค ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตจัดคอนเสิร์ตแจ็คสันก็มีดราม่า #LuckyFan เนื่องจากในคอนเสิร์ตมีการเลือกผู้โชคดี 3 คนขึ้นไป โดยเริ่มตั้งแต่วันแรกจัดคอนเสิร์ตของแจ็คสันที่มีดราม่า #LuckyFan เนื่องจากในคอนเสิร์ตมีการเลือกผู้โชคดี 3 วัน 3 คน ขึ้นไปใกล้ชิดกับแจ็คสันบนเวที โดยวันที่ 2 ของคอนเสิร์ตก็มีข่าวลือว่ามีการล็อกตัว Lucky Fan กางเกงสีม่วง ที่จะได้ร่วมขึ้นเวทีไว้แล้ว หลังจากนั้นในคอนเสิร์ตวันที่ 2 ปรากฏว่านักแสดงวัยรุ่น เพิร์ธวิรินสราได้ขึ้นไปเป็น Lucky Fan และสวมกอดแจ็คสันบนเวที โดยวันนั้นเพิร์ธสวมกางเกงสีม่วงตามแชทที่หลุดออกมาทำให้แฟนคลับจำนวนมากไม่พอใจอย่างยิ่ง ก่อนที่เจ้าของแชทจะออกมาเปิดเผยว่า ตนเพียงแค่อวยพรเพิร์ธในฐานะแฟนคลับของแจ็คสันเหมือนกัน และไม่ได้เป็นสตาฟคอนเสิร์ตแต่อย่างใด และล่าสุดเช้าวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้จัดคอนเสิร์ตก็ได้ออกมาแถลงว่าการที่เลือก Lucky Fan ในคอนเสิร์ตของแจ็คสันเป็นไปอย่างยุติธรรม แต่ทางนี้กระแส #LuckyFan ก็ยังคงไม่ซา และไม่ได้ทำให้แฟนคลับคลายความเดือดลงไปเลย ประเด็นต่อมามีกลุ่มแฟนคลับตามไปรอที่ร้านอาหารที่แจ็คสันไปรับประทาน โดยยืนตากฝนอยู่หน้าร้าน และไม่ยอมกลับแม้ว่าแจ็คสันจะออกมาขอร้องถึง2 ครั้ง รวมถึงทวิตข้อความแสดงความเป็นห่วงผ่านทวิตเตอร์และขอร้องให้แฟนคลับกลับแล้วก็ตามต่อมาในคืนเดียวกันได้ปรากฏคลิปขณะที่แจ็คสันกำลังสังสรรค์ในงานปาร์ตี้ โดยมีช่วงหนึ่งของหมอของขวัญได้สะกิดให้แจ็คสันป้อนเหล้าให้ตน ก่อนที่แจ็คสันจะปฏิเสธ ภายหลังหมอของขวัญออกมาชี้แจงว่าตนเพียงแค่ร่วมสนุกไปกับบรรยากาศในงานเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ และจะระวังมากขึ้นในอนาคต และล่าสุด #saveพี่แจ็ค ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง หลังจากมีคลิปวิดีโอออกมาว่า มีเจ้าของร้านชื่อดังแตะต้องตัวแจ็คสันอย่างใกล้ชิดจนเกินเหตุ รวมถึงมีผู้จัดการดาราชื่อดังที่เลี้ยงข้าวแจ็คสัน นอกจากนี้ก็ยังไม่นับรวมคนที่มีชื่อเสียง ดาราเซเลบอีกหลายคนที่ใช้อภิสิทธิ์ในการเข้าถึงตัวแจ็คสัน งานนี้ทำให้แฟนคลับของแจ็คสันถึงกับเอ่ยปากบอกว่า อย่าเรียกตนว่าแฟนคลับหรืออากาเซ่ เพราะนอกจากจะทำให้แฟนคลับชาวไทยของแจ็คสันต้องเสียชื่อแล้ว พฤติกรรมของเหล่าคนดังหลายๆรายก็ยังเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติแจ็คสันอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับอีกหลายคนมองว่าหากไม่หยุดการกระทำเช่นนี้ อาจทำให้แจ็คสันเปลี่ยนไปจากคนที่เข้าถึงง่าย กลายเป็นคนที่เก็บตัวเงียบ ไม่ยอมพบปะแฟนคลับอีกเลย ยกเว้นงานที่เป็นทางการก็เป็นได้